สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บมา อ่ะเดี๋ยวขอเชิญนั่งพูดคุยกันในบรรยากาศสบายๆกันดีกว่านะฮะนี่มาเมื่อไหร่ไม่รู้ใช่ไหมเก้าอี้
ครับ <laughs> ได้
อ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะได้ทักทายอ่ากล่าวสวัสดีกับแขกผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนโดยเริ่มต้นนิดนึงก่อนแล้วกันครับ
ก็สวัสดีครับ วันนี้ที่มาเจอกัน
ตัวเอง
แล้วก็ยินดีมากที่
อัดคลิปไว้ให้
มีผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ให้เราได้ใช้กันครับ
ครับอ่า apple อะไรครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ apple ปิยนงค์โพสุภาพนะคะ
ครับ
ค่ะผลงานของ Apple ก็เป็นทั้งพรีเซนเตอร์มหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
ตัวเองถ่ายภาพนิ่งไป
อืม
แล้วก็ได้ตำแหน่ง
นะเดี๋ยวเขาถ่ายคลิป
Miss Personality ค่ะ หรือว่านางงามบุคลิกภาพจาก
โอ
Miss Tourism Queen Thailand แล้วล่าสุดเลยค่ะ
้
เพิ่งไปประกวดที่เวทีระดับโลกมา ก็คือ
ครับ
Miss Tourism Queen International ค่ะ
ครับ
ที่ประเทศจีน แล้วก็ได้ชุดแต่งกายประจำชาติยอดเยี่ยมมาค่ะ
ครับผม
โอ้โหเหมาะจริงๆครับผม <laughs> นี่หมอกล้องนะครับ
<laughs>
ตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามกันบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็มีละครที่กำลัง on air อยู่ทางช่องสามนะครับวันจันทร์อังคารก็คือเดี๋ยววันนี้กลับไปดูได้เลย
ครับ อ่า
<laughs> จำเลยกามเทพครับ แล้วก็ที่มีถ่ายทำอยู่ก็คือวิวาห์ว้าวุ่น
ครับ
ส่วนงานพิธีกรก็มีทำที
ครับ
โฟร์ ยู ทางช่องสามเหมือนกันครับและตอนนี้ก็ยังเป็นหมอที่เป็นออกตรวจประจำอยู่ที่กองแพทย์
อืม ครับ
ครับผม
โอเค ก็ติดตามผลงานกันได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเป็น brand ambassder ของ Sparkle White ควรจะต้องมาพูดถึงเรื่องราวของเทคนิคนะฮะในการดูแลเพิ่มเสน่ห์นะครับให้กับช่องปากนะครับ แล้วก็ฟันของเรากันนิดหนึ่งให้ความสำคัญกันมากน้อยแค่ไหนครับทั้งสองคน
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องยอมรับนะครับว่าในในฐานะที่เป็นอาชีพนักแสดงเนี่ยการดูแลบุคลิกของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ครับ อืม ครับ
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือสุขภาพของช่องปากแล้วก็กลิ่นของลมหายใจเนี่ยพอเรา
ครับ ถูกต้อง
ใช่ไหมครับมันสำคัญมากๆจริงๆไม่ใช่เฉพาะอาชีพนักแสดงหรอกอาชีพไหนๆก็สำคัญด้วยกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นต้องใส่ใจดูแล
นะครับ นะ จะได้เป็นที่รักของทุกๆคน
ครับ ไม่ใช่ครับ
นะ apple ล่ะครับ
ใช่ค่ะอย่างที่อย่างที่หมอกล้องพูดนะคะถูกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการพูดรอยยิ้มการแสดงออกค่ะ apple ขอบอกว่าตั้งแต่เราตื่นมานะ เราก็ต้องสื่อสารด้วยการพูดตลอดเวลาอยู่แล้วจนถึงกระทั่งนอนนะคะถ้าเรามีรอยยิ้มที่สดใสมีฟันที่ขาวสะอาดใสจะทำให้เรามีบุคลิกภาพดีและทำให้คนหลาย
อืม ครับ ครับ
ๆ คนอยากคุยด้วยอยากมองค่ะ
นะมาหลายๆคนอยากคุยกับน้อง Apple ใช่ไหมครับ โอ้โห นะ เพิ่มเสน่ห์นะครับด้วยผลิตภัณฑ์ยาสีฟันของ Sparkle White นี่อย่างดีเลยทีเดียวควรจะต้องถามถึงทั้งสองคนนะครับว่ามีวิธีวิธีดูแลยังไงเพิ่มเสน่ห์ให้กับช่องปากแล้วก็ฟันของเรายังไงด้วยผลิตภัณฑ์นี้ครับผม
ครับ
ค่ะของเปิ้ลนะคะเอ่อตอนแรกค่ะรู้จัก Sparkle ตั้งแต่ตอนที่ Apple ประกวด Miss ยูริค่ะ
อืม
Sparkle ก็เป็นสปอนเซอร์ให้ค่ะแล้วพอเปิ้ลลองใช้เนี่ยแต่ก่อนต้องบอกว่าเปิ้ลเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจนะ
ครับ อืม
ไม่กล้ายิ้มไม่กล้าพูดรู้สึกว่าฟันเราเหลืองอะแล้วแบบเวลาจะยิ้มพูดใกล้ๆเราก็ไม่กล้าพูดพี่เคยรู้สึกอย่างนั้นไหมคะว่าแบบ
ครับ นะ
ฟันเราไม่สวยเราไม่มั่นใจเลยค่ะ พอเปิ้ลได้รู้จักผลิตภัณฑ์ Sparkle เนี่ย
ครับ
ตอนแรกอะ Apple รู้จักวิธีอื่นมาไม่ว่าจะเป็นฟอกฟันตามคลินิกก็แล้วแต่แต่พอมารู้จัก
อืม อืม
Sparkle เนี่ยเปิ้ลลองใช้ปุ๊บเพียงแค่อาทิตย์แรกเท่านั้น
ครับ
เพื่อนทุกคนแบบทักว่าเปิ้ลไปทำอะไรมาฟันใสขึ้นฟันขาวขึ้น
นะ นะครับ
ทักจนแบบปัจจุบันเนี้ยค่ะเพิ่งมีตัว Sparkle ออกใหม่เป็นยาสีฟันใช้ง่ายมากๆก็เลย
อืม
รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ดังที่มาจากอเมริกา มีอย.รับรองแน่นอนแหละคุณภาพดีมาก
นี่โอ้โหสมกับการเป็น brand ambassder ของ <laughs> จริงๆเลยนะฮะแต่ฟันสวยแล้วก็ฟันขาวมากๆนะเสน่ห์นะฮะโดยเฉพาะผู้หญิงนะผู้หญิงนี่รอยยิ้มถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะ
ครับผม ถูกต้อง
แล้วรอยยิ้มนี่ฟันต้องสวยแล้วก็ต้องขาวด้วยอ่ะอย่างฝ่ายชายของหมอก้องของเราบ้างล่ะครับเป็นไงครับ
ใช่ครับ คือของผมเนี่ยตอนนั้นที่ไปรู้จัก Sparkle ครั้งแรกคือตอนที่เดินเข้าไปในช็อปแล้วก็เห็นผลิตภัณฑ์ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นเจลพอกฟัน
ครับ อืม อืม
แล้วก็ยืนอ่านอยู่แล้วเอ๊ะคือเราไม่เคยเห็นไงครับว่ามันคืออะไรพอเห็นถึงเดี๋ยวว่าอ่านฉลากแล้วเห็นสรรพคุณมันก็เอ้ยน่าสนใจมากเพราะว่า
ครับ
มันมีปมด้อยเรื่องของฟันเหลืองนี่แหละ
อ่า
คือชีวิตประจำวันของเรากินกาแฟ
<laughs> อืม
กินอะไรมันก็ทำให้ฟันเหลืองด้วยใช่ไหมครับแล้วด้วยหน้าที่การงานก็เออซื้อไปใช้เลยแล้วมันเห็นผลเลยเห็นภายภายในประมาณสองอาทิตย์เองครับก็คือ
ครับ อืม ครับ โอ้โห
มีคนทักอย่างอย่างที่น้องเปิ้ลว่าแล้ว
อืม
เราบอกเอ่อพี่ก้องรู้ไหมคะว่าในเจลฟอกฟันนี้ค่ะ เรามีสารคาร์บาไมด์เปอร์ออกไซด์ซึ่งเป็นสารตัว
ครับ
อืม
เดียวกับทันตแพทย์ใช้ในคลินิกแต่น้อยกว่านั่นเอง จะทำให้ฟันของเราขาวขึ้น
นี่ โอ้โห
สุดยอดแล้ว
เป็นไงล่ะ
apple ศึกษานะเวลาจะใช้อะไรอะขอบอกใช่ต้องศึกษา
ใช่ไหมครับต้องแบบคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยจริงๆช่วยใช่ไหมครับผมนี่อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็หลายๆท่านเขาเรียกว่า ใช้ยาสีฟันนะครับ Sparkle White เป็นแบบอย่างแบบเราสองคนได้นะฮะเพราะเพื่อเพื่อสุขภาพนะฮะเพิ่มเสน่ห์สร้างรอยยิ้มสร้างฟันขาวให้กับคุณทั้งสองคนเพราะกิจกรรมแต่ละวันแต่ละวันเราก็ต้องใช้เขาเรียกอะไรอ่ะใช้ใช้เขาเรียกอะไรใช้ช่องปากของเราค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันเนาะ
ได้ครับ ครับ เรากินทั้งวันนะแล้วเราก็พูดทั้งวันด้วย
นะเราทานเราดื่มทั้งวันพูดทั้งวันด้วยใช่ไหม
ไม่ว่าจะแบบกินอาหารหรือว่าทานยาปฏิชีวนะ หรือว่าคนที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยค่ะ
อืม
เป็นสาเหตุใหญ่ ๆเลยนะ
เนาะ
ที่ทำให้ฟันของเราเหลืองขึ้น
เพราะฉะนั้นต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้
ใช่
ถูกต้อง
คอย
แล้ว
ครับ
ช่วยเหลือคุณนะฮะ
ใช่แล้ว
<laughs> อ่า มาถึงคำถามที่หลายๆท่านอยากทราบ เรียกว่าเป็นสเปคนะหนุ่มในฝันหรือสาวในฝันอ่าของทั้งสองคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผมต้องยิ้มสวยไหม <laughs> ต้องมีเสน่ห์เรื่องของปากเรื่องของฟันไหมอ่าหมอกล้องก่อนแล้วกัน
อ่ะ <laughs> ได้รับเกียรตินะ
สาวในฝัน
คือ คือผู้หญิงที่สวยกับผู้หญิงที่มีเสน่ห์เนี่ยมันต่างกันนะครับเพราะว่าผู้หญิงสวยดูไปนานๆมันก็มันก็สวยเท่านี้แต่ผู้หญิงที่มีเสน่ห์เนี่ยมันจะทำให้เราดูไม่เบื่อแล้วเสน่ห์อย่างหนึ่งที่สามารถสร้างได้ก็คือรอยยิ้ม
ครับ อืม นะ
มากๆครับ
เสน่ห์สร้างได้ด้วยรอยยิ้ม
การที่มีฟันขาวการที่มีลมหายใจหอมสดชื่นเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ที่สำคัญมากๆแล้วคือดูกี่ทีกี่ทีก็คือชอบในรอยยิ้มไงครับ
นะครับ นะผมว่าสวยขนาดไหนแต่หน้าบึ้งก็ไม่มีเสน่ห์นะต้องยิ้มก่อนนะ
ใช่ ใช่แล้วถ้ายิ้มก็ยิ้ม
ยิ้มออกมาเลย
อัธยาศัย
แต่ถ้ายิ้มแล้วยิ้มไม่สวยก็ไม่มีเสน่ห์
เออต้องยิ้มให้สวยด้วย
ได้ฮะ
apple ยิ้มสวยสิเน่
แหมต้องอย่างเงี้ยต้องอย่างเงี้ยครับ
พี่ก้องเห็นไหมคะ ยิ้มสวยเพราะว่ามั่นใจว่าฟันเราสวยแน่นอนเนี่ยค่ะ
เอ่อ apple ล่ะหนุ่มในฝันของเราเป็นไงครับ
สเปคของ Apple เหรอคะ
อืมเป็นหมอกล้องได้ไหม
<laughs> ได้ไหม
สเปคของ Apple นะคะเป็นแบบเอาจริงๆเลยนะ
เออ
สเปคของ Apple เป็นแบบพี่ก้อง
จริงป่ะ
จริง
อ่าเป็นยังไงครับ
คือพี่ก้องเป็นคนสเปคไม่ใช่ว่าเออพี่ก้องเขาหล่อสูงดูดีอยู่แล้ว
คือยังไงครับ
Apple จะชอบหรือว่าเขาเป็นดารานะคะแต่
อืม
Apple เป็นคนที่ชอบคนที่อัธยาศัยดีกล้ายิ้มกล้า
อืม
อ๋อ
แสดงออกอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะค่ะตลกอารมณ์ขัน
อ่า เอ่อกล้องครับ
ครับผม
ทำไมเก้าอี้มาลอยขึ้นเหรอครับผมหรือไง
ไม่รู้เหมือนกันใครมาปรับหรือเปล่าครับข้างหลัง
และที่สำคัญค่ะพี่เอก apple ชอบคนที่
ว่าไงครับ
ผู้ชายที่ยิ้มแล้วทำให้เปิ้ลรู้สึกละลายไปได้อะ
อ่ะกล้องยิ้มครับอ่า apple ละลายเร็วนาน <laughs> ยิ้มแล้วละลายเออโอเคอวยกันอวยกันนะแต่ว่าก็เป็นหนุ่มแล้วก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าที่ก็ถือว่าอยู่ในสเปคของเราด้วยเหมือนกัน
ละลาย ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับโอเคสุดท้ายแล้วควรจะต้องให้ทั้งสองท่านฝากอะไรถึงแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่อยู่ณที่นี้ด้วยนะฮะถึงเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ยาสีฟัน Sparkle White แล้วก็การดูแลเพิ่มเสน่ห์ให้กับรอยยิ้มของคุณด้วยผลิตภัณฑ์นี้ครับเชิญครับ
ต้องเอาลง YouTube ให้ดูไหมคะ คลิปเอาลง YouTube ไหม
ก็อย่างที่เราคุยกันมาว่าความสำคัญของรอยยิ้มนะครับมีความสำคัญมากแล้วก็ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้ามาให้ใช้
ครับ
คือสำหรับคือคิดว่าตอนนี้ทุกคนคงอยากจะลองแล้วล่ะ
อ่า
แล้วก็อยากถ้าเกิดบอกให้บอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดลองแล้วเนี่ยติดใจแน่นอนเพราะว่า
นะ
จะต้องมีคนทักว่าไปทำอะไรมาทำไมฟันขาวขึ้น
เดี๋ยวตั้งเป็นล็อกแล้ว
แป๊บเดียวเท่านั้น
โพส
เออรอยยิ้มทำไมดูดีขึ้นอันนี้แน่นอน
นะครับ Apple ล่ะครับ
ใช่และ Apple Apple นะคะรู้จักพี่ก้องมาสักพักแล้วค่ะก็นานเหมือนกันนะแต่ก่อนพี่ก้องไม่ได้ฟันขาวอย่างนี้นะคะขอบอก
อ่า อันนี้พัฒนา
<laughs> อันนี้
เป็นเคล็ดลับเป็นเคล็ดลับแอบมา
แล้วนะ
อันนี้หลังไมค์ก็ได้นะอันนี้หลังไมค์ก็ได้
เผยกันตรงนี้เลยโอเค ได้ค่ะสำหรับ Apple นะคะขอฝากถึงทุกๆคนค่ะ Apple เชื่อว่าอย่างที่บอกไปแล้วค่ะการสื่อสารเป็นสิ่งจำเป็นเนาะ
ครับ อืม
เราก็ต้องพูดเราก็ต้องคุยถ้าคุณมีรอยยิ้มที่สวยงามฟันที่ดูมีสุขภาพดีขาวสะอาดนะคะช่องปากที่มีลมหายใจที่สดชื่นจะทำให้ทุกคนอยากคุยด้วยและทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ที่รอยยิ้มของคุณเองค่ะ
ครับ อืม นะครับโอเคครับวันนี้ได้พูดคุยนะครับกับสอง brand ambassder นะครับของผลิตภัณฑ์ยาสีฟัน Sparkle White นะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะฮะในการเผยเคล็ดลับสร้างเสน่ห์ได้ด้วยรอยยิ้มของคุณด้วยยาสีฟันนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับผมให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมอก้องนะครับและน้อง Apple นะครับผมสองท่านยังไม่ไปไหนนะฮะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับเราบนเวทีด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวตอนนี้ให้ทั้งสอง